นั่งอยู่บขส ท่ารถสิกลับอุดร รถยังบ่ทันมาตอนนี้ อยู่บขสพี่น้อง แบงคอกไทยแลนด์ หมอชิตแม่นหมอชิต อยู่หมอชิต ท่ารถท่ารถทัวร์สิไปอุดร ตีตั๋วรถแล้วเลยมานั่งอยู่นี่ช่องที่สี่สิบเก้า รถบ่ทันมา รถมาทุ่มหนึ่งว่าซั่นเขาว่า รถมาทุ่มหนึ่ง รถบ่ทันมา หมอชิตแม่นอยู่หมอชิตนั่นล่ะ นี่ของ เบิ่งกะลังสิเอาไปบ้านเนี่ย สองลัง ของไปบ้าน เบิ่งของไปบ้านนั่นนะ แฮ่งเจ็บแอวอยู่แฮ่งอั่นเอาของไปหลาย กระเป๋านำ หมอชิต คน ค่ำมาคนหลายหลาย <coughs> โอ้ย อากาศก็เริ่มเย็นแล้วบัดนี้ อากาศเริ่มเย็นแน่แล้ว หมอชิต หมอชิตแบงคอกกรุงเทพพี่น้อง <coughs> โอ้ยเสลดหลายคันคอ โอ้ตะเว็นทางพี่แดงแดงเบิ่งตะเว็นทางพี่ ตะเว็นแดง ตะเว็นสีแดง สีแดงสีแดง ขอบคุณเด้อลุงไล่มาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะโชคดีปีใหม่เด้อพี่น้อง โชคดีปีใหม่ รถยังบ่ทันได้เข้ามาอยู่ เบิ่งท้องฟ้าสีแดงงามๆพี่น้อง โอ้ยอยากไปถ่ายเอาท้องฟ้าเด้เนาะ สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสามล้านดวงใจปีใหม่สู้ๆเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสู้ไปนำกันพี่น้องเบิ่งท้องฟ้างามๆตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วแสงทองใกล้จะลับฟ้าใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วเอามือจับอยู่ไสน้อแนวมือจับอยู่ไสหามือจับอันนี้ก่อนจับโทรศัพท์พอค่ำมาคนเริ่มมาหลายแล้วคนทยอยมาแล้วคนเริ่มทยอยมาแล้วแบตเตอรี่ก็เก็บบ่ค่อยอยู่บ่ค่อยอยู่ก็สิขึ้นบ่โดนดอกขึ้นยี่สิบนาทีก็เอาล่ะแบตเตอรี่เก็บไฟบ่ค่อยอยู่เอาไว้ถ้าโทรหาเขายามเวลาไปฮอดบ้านช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหาผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเบิ่งคนนั่งท่าสิขึ้นรถพุดๆพอค่ำมาแลงมาคนเริ่มมาหลายแล้ว <coughs> อันสามทุ่มพู้นล่ะ <laughs> สิแม่นติเนาะ <laughs> รถที่แรกเขาว่าสิออกหกโมงแหมป่านนี้บ่ทันออกเลยบ่ทันเห็นรถเข้ามาอยู่
บริษัทเดินทางในพวกอยู่ทางนาแกอยู่ตลอดนะ